สวัสดีค่ะ พบกับมี๊แก๊ปปี้ศาสตร์พรหมญาณนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ให้คนอื่นเพื่อเป็นสะพานบุญให้คนอื่นได้มาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ วันนี้มาทำนายในเรื่องของ ราศีใดที่มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศแล้วจะรุ่ง ราศีสิงห์นะคะหนึ่งราศีนะ มีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศแล้วจะรุ่งนะคะ ราศีเมถุน เมถุนเดินทางต่างประเทศแล้วจะรุ่งนะคะ ไปเดินทางไปทำงานต่างประเทศก็มีสิทธิ์รุ่ง สปา ร้านนวดอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ จะไปเที่ยวหรือไปทำงานก็ได้ค่ะ ราศีมีนค่ะ ข้ามน้ำข้ามทะเลแล้วจะรุ่งนะคะ ราศีกุมค่ะ ข้ามน้ำข้ามทะเลไปได้จะมีเกณฑ์โชคดีนะคะ มีเกณฑ์จะรุ่งมากเดินทางต่างประเทศนะคะ ราศีกันค่ะ เดินทางต่างประเทศแล้วจะรุ่งนะคะ จะไปเที่ยวไปทำงานก็ได้นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นทั้งหมด 5 ราศีนะคะ สิงห์ กุม มีน เมถุน และกันนะคะ เดินทางต่างประเทศแล้วจะรุ่งค่ะ